อะไรเป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา โดยทั่วไปตามที่ได้ศึกษากันมาก็จะระบุไปยังอริยสัจสี่ก็มีสี่ข้อ หรือบางคน ก็จะย่นลงมาที่คาถาของพระอัสสชิ เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโต อย่างนี้เป็นต้นมันก็ยังยืดยาว บางคนก็ย่นลงมาเหลือเพียงโอวาทปาติโมกข์ ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทา เป็นอาทินี่มันก็ยังยาวตั้งสี่บรรทัด มาเคยบอกว่าเราเอากันแต่ประโยคสั้นๆประโยคเดียวว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ นี่เป็นประโยคสั้นๆประโยคเดียวว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของตน นี่เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันยาว คงไม่มีใครจะอยากเอาไปแขวนไว้ที่คอเพราะมันยาวรุงรัง ในวันนี้เฉพาะ สิ้นปีนี้เพื่อปีหน้า ก็จะบอกหัวใจพระพุทธศาสนา ไว้ด้วยคำที่สั้นที่สุดเหมือนกับพระองค์เล็กๆแขวนไว้ได้ที่คอ คำนั้นก็คือคำว่าตถาตา ถ้าไม่ชอบเป็นบาลีก็เอาเป็นไทยคือคำว่าเช่นนั่นเอง ถ้าทุกคน แขวนเช่นนั่นเอง ไว้ที่คอ ก็เหมือนกับว่าได้แขวนพระเครื่อง อันศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งกว่าชนิดไหนหมด คุ้มครองป้องกันได้หมด และทำให้ก้าวหน้าสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป